แล้วเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะ ว่าเจ้าเม็ด M&M เนี่ยจะมีการเปลี่ยนสีหรือเปล่า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ M&M Rainbow กันค่ะ <laughs> มี
แม่มาแล้ว <laughs> โอเคค่ะ แม่ฝนมาแล้วค่ะ แม่ฝนสามารถมาช่วยนักวิทยาศาสตร์ไบรท์ได้ไหมคะวันนี้
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอคะทำไมคะ
ไม่ให้ช่วย
ไม่ให้ช่วยด้วยเหรอคะ โอเคค่ะ วันนี้เราทำอะไรนะคะ
M&M Rainbow
อุปกรณ์เรามีอะไรคะบ้างคะ M&M Rainbow
มีจาน
มีจานค่ะ
มีน้ำอุ่น
จานใสๆเขาจานสีขาวๆนี่แหละนะคะแม่ๆโอเค
มีน้ำอุ่น
มีน้ำอุ่นนะ warm water ใช่ไหมมีน้ำอุ่นนะคะ
ต้องให้คุณพ่อกับคุณแม่ช่วยต้มค่ะ
อ๋อพ่อกับแม่ช่วยต้มนะคะหม่าม้ามองไม่ค่อยชัดเลย <laughs> ขอ นั่นก็แล้วกัน ว่าวันนี้มาแบบเต็มยศเลยนะอ่ะเอาแนะนำต่อแนะนำต่อลืมอ่ะยังไงต่อคะมีเลยนะคะ
แล้วก็มี M&M
มี M&M เป็นรุ่นที่ไม่ต้องมีถั่วข้างในใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค เป็นรุ่น M&M ธรรมดานะคะ
พอเทออกมาในจานแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้ขั้นตอนในการทดลองโอเคค่ะ โอเค มีหลายๆสีอ่ะทีนี้ขั้นตอนในการทดลองค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น เรามาบอกเพื่อนๆก่อนนะ แล้วก็บอกแม่ๆในช่องก่อนนะคะว่า สำหรับ ในธีมของนักวิทยาศาสตร์ไบรท์น้องไบรท์นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่เรามาทดลองทำกันนะแม่ๆนะคะ เผื่อแม่ๆคนไหนนะคะจะเอาไปทำกับเด็กๆนะ หรือว่าลูกๆบ้านไหนในยามมีกิจกรรมยามว่างนะคะ หรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เขารู้สึกว้าวอะไรอย่างนี้ได้นะคะ
มามา ทุกคนดู M&M เม็ดนี้ดีค่ะ
ไหนคะ อุ้ยมันเป็นแฝด M&M แฝดด้วย นักวิทยาศาสตร์เลยกินซะเลย <laughs> อุ้ย โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันนะคะ แม่ๆและเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์น้องไบรท์ไปดูกันนะคะทำยังไงเอ่ยทำให้เด็กๆนะ สามารถที่จะมีความสนุกเพลิดเพลิน แล้วก็เรียนรู้เรื่องสีได้นะคะ เพราะเม็ด M&M เนี่ยเขาจะมีหลายสีมากเลยใช่ไหมแม่ๆระหว่างเรียงไปแล้วอาจจะถามเขาก็ได้นะ ว่านี่เป็นสีอะไรเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษได้นะ เรียงเป็นวงกลมนะคะ แบบนี้นะ เอาละค่ะ ทีนี้นะ น้องไบร์ทจะมาทำการทดลองให้ดู นิดเดียวนิดเดียวพ่อ โอ้
เด็กๆเห็นอะไรหรือเปล่า อุ้ยเป็นสี rainbow เลย ว้าว ว้าวไบร์ท
เป็น letter O
เป็น letter O เหรอคะ เป็น letter O เลยเหรอคะ อุ๊ยไบร์ทกลายเป็นรูปหัวใจเลยพอมาเทน้ำเข้าไปเพิ่ม ว้าว
ประโยชน์นะเนี่ยการทดลองนี่มันทำให้เราเห็นถึงอะไรคะน้องไบรท์
เห็นถึงสี
เห็นถึงสีใช่ไหมที่เป็นสี rainbow แต่ละสีแต่ละสีใช่ไหมคะประเด็นคือแล้วสีมันออกมาจากเม็ด M&M ได้ไงอะลูก
เพราะว่ามันใส่น้ำแล้วมันจะละลาย
อ๋อพอเราใส่น้ำใช่ไหม
มันจะเห็นรอยแตกแล้วก็มีสี
อ๋อจะเห็นคือเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยเทน้ำอุ่นลงไปใช่ไหมคะเราเทน้ำอุ่นลงไปเมื่อน้ำอุ่นเนี่ยมันไปเจอกับเม็ด M&M ที่มันเป็นน้ำตาลเคลือบใช่ไหมลูกมันเป็นความหวานมีน้ำตาลเคลือบมันเลยทำให้น้ำตาลที่เคลือบเนี่ยทำอะไรคะ ละลาย ทำให้น้ำตาลที่เคลือบเม็ด M&M เนี่ยมันละลายตามน้ำอุ่นนะที่เราเนี่ยเทลงไปนะคะเดี๋ยวให้น้องไบร์ทลองทำอีกรูปนึงทำรูปอะไรดีหัวใจ
หน้ายิ้ม
หน้ายิ้มโอเคอยากให้น้องไบร์ทนะลองทำหน้ายิ้มดูนะคะโอเค
นอกจากนี้นะคะเด็กๆนะยังจะได้ในเรื่องของการฝึกสมาธินะคะด้วยเนาะเพราะว่าในการที่เด็กๆเนี่ย create หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะว่าอยากที่จะเอาเม็ด M&M เนี่ยมาทำเป็นรูปทรงอะไรรูปร่างอะไรนะคะทำให้เด็กๆมีจินตนาการนะมีการวางแผนก่อนที่จะมีการจัดเรียงนะคะว่าจะทำรูปอะไรรูปนี่คือสิ่งที่เด็กๆของเรานะจะได้เรียนรู้ไปในการทดลองนี้เลยค่ะว้าวเป็นรูปสไมล์ยังคะ เป็นแล้วหมอมาว่าเม็ดสีส้มตรงนั้นมันเกินมาหรือเปล่าคะ ใช่
มีไฟ
มีไฟ <laughs> โอเค
ทุกคนดูเม็ด M เหมือน M สีแดงอันนี้ค่ะ
ทำไมคะ
ไม่กลมเลย
มันไม่กลมแล้วมันเป็นเหมือนหัวใจเลยอะโอเคอะทีนี้เราจะมาลองทำดูซิว่าถ้าไม่ใช่รูปวงกลมอย่างเดียวเมื่อกี้ทำเป็นรูปยิ้มเนี่ยแล้วมันจะเป็นรูปเรนโบว์น้ำเทลงไปค่ะ เทตรงกลางนะคะค่อยๆเทลงไปนะ1 2 3เทไป เยอะๆเลยเทอีกค่ะเทอีกแล้วเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะว่าเจ้าเม็ด M&M เนี่ยจะมีการเปลี่ยนสีหรือเปล่า มันจะเป็นเหมือนเราทำวงกลมเมื่อกี้หรือเปล่านะน้องไบร์ทคิดว่าไง น้องไบร์ทคิดว่าจะเป็นไหมคะ เป็นไหมคะ ว้าวทุกคนดู นี่คือฝีมือน้องไบร์ทที่น้องไบร์ท create ขึ้นมาค่ะ ว้า
ว แล้วผลงานของน้องไบรท์นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ๆนั่นก็คือเราทำทั้งหมดไป2จานใช่ไหมน้องไบรท์2จาน จานไหนสวยกว่ากันระหว่างเราทำเป็น circle วงกลมเฉยๆกับเป็นรูป smile ยิ้ม
สมา
smile ยิ้มใช่ไหมโอ้โห สวยมากๆเลยมีความภูมิใจเลยใช่ไหมนี่ยังส่องอยู่เลยแม่ไม่สามารถยกขึ้นมาให้ได้นะนี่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 เดี๋ยวสีมันปนกันแล้วเดี๋ยวมันไม่สวย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หนูด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกับติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค แล้วเจอกันใน EP หน้านะคะ แม่ๆสำหรับการทดลองนักวิทยาศาสตร์น้อยของน้องไบรท์นะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามแม่ฝนนะกับน้องไบรท์จะพยายามหากิจกรรมอะไรที่ทำการทดลองแบบสนุกๆแล้วก็ง่ายๆ วัสดุอุปกรณ์หากันได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็มาสร้างความเพลิดเพลินความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็ก ๆ ของเรากันนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะแม่ฝนกับน้องไบรท์ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย น้องไบรท์ไปแล้วค่ะ